คุณเคยอยากที่จะมีเวลาเพิ่มหรือเปล่า อย่างน้อยก็มีเวลาเพิ่มสัก 5 นาที หรืออาจจะมากกว่านั้น เพื่ออย่างน้อยคุณจะได้พักนานขึ้น หรือใช้เวลาทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้หรือเปล่า แต่สำหรับบางคนในเขตของ T-Corp การมีเวลาเพิ่มทุกวินาที แม้เพียงเสี้ยววินาที ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แต่มันก็มีคนอยู่ไม่น้อย ที่ถึงแม้จะมีเวลามากมายภายใน1วัน แต่กลับใช้มันไปกับเรื่องที่ไร้สาระและไม่มีคุณค่าทำให้เวลาที่ถูกใช้ไปนั้นกำลังถูกฆ่าอย่างแสนสาหัส เมื่อรู้อย่างนี้แล้วชายคนหนึ่งก็ได้กลายเป็นสิ่งที่คอยสร้างความวุ่นวายภายในเขตของ T-Corp โดยมีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือเวลาที่กำลังจะถูกฆ่าไป ชายคนนั้นหรือว่ากลุ่มคนนั้นก็คือ Time Ripper ผู้ฉีกกระชากห้วงเวลานั่นเอง Time Ripper ในอดีตก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นแบบนี้ เขามีน้องชายที่เขารัก ทั้งสองคนนั้นอยู่ด้วยกันแค่2คน และตัวของ Time Ripper เองเคยมีความฝันว่าอยากจะเป็นพนักงานของ T-Corp แผนกสิทธิบัตรนั่นเองฮะ แต่เพราะความสามารถไม่ถึงหรือเพราะอะไรก็ตามแต่ทำให้เขาไม่สามารถเป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็นได้ แต่เขานั้นได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มยูโรดิวยี่แทน แต่ในวันหนึ่งเนี่ยทั้งสองพี่น้องได้มีเวลาเหลือน้อย และทั้งสองได้คุยกันเรื่องที่อยากจะทำถ้ามีเวลาเยอะๆ จนไปหยุดที่หัวข้อของ Time Ripper อยากจะเป็นพนักงานของ T-Corp น้องชายของเขาเลยช่วยเขาเนี่ยได้ทำตามความฝัน โดยการแบ่งเวลาของเขาให้กับ Time Ripper เพื่อให้ Time Ripper ไปเข้าสอบเพื่อเข้าเป็นพนักงานของ T-Corp ซึ่งเพราะการแบ่งเวลาให้นั้นทำให้น้องชายของเขามีเวลาใน1วันแค่2ชั่วโมงทำให้เขาเคลื่อนไหวและพูดได้ช้ามากๆ และน้องชายของเขาก็รอเขาเพื่อรอให้เขาเนี่ยสอบจนเสร็จ แต่ว่าเพราะว่าเขาช้ามากๆทำให้รถที่ขับมาด้วยความเร็วปกติชนเขาเข้าอย่างจังทำให้น้องชายของ Time Ripper เนี่ยเสียชีวิต แต่ที่โหดร้ายไปกว่านั้น ในมุมมองของ Time Ripper ทำให้เขาต้องเห็นภาพของน้องชายของเขาที่โดนรถชนค่อยๆกระเด็นขึ้นฟ้า และค่อยๆกระเด็นตกลงพื้น ซึ่งกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาถึง 21 นาที ในการที่ Time Ripper เนี่ยต้องเห็นร่างของน้องชายของเขาลอยอยู่อย่างนั้นทำให้ Time Ripper รู้ได้ทันทีเลยว่าสังคมของ T-Corp และพวกยูโรดิวยี่ที่เขานั้นเป็นสมาชิกอยู่ เป็นเพียงพวกที่ใช้เวลาอย่างไร้ค่า และเอาแต่ผลาญเวลาอย่างไร้ความหมาย นั่นจึงทำให้เขากลายสภาพเป็น Distortion และมีความสามารถในการฆ่าเวลานั่นเองฮะ โดยสภาพเมื่อเขา Distortion เขาได้กลายเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ผอมเพรียว และมีการแต่งกายเหมือนกับแนว steampunk อย่างชัดเจน และมีผิวเป็นโลหะทั้งหมด โดยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นทองเหลืองนะฮะ เขายังมีนิ้วมือและแขนที่ยาวกว่าปกติมากๆจนดูแปลกตาและด้านขวาของใบหน้าของเขาเนี่ยก็มีรูขนาดใหญ่ ซึ่งภายในรูนั้นมีม่านตาฟันเฟืองสีส้มอยู่ภายในรูนั้น การแต่งกายของเขายังมีการสวมใส่เสื้อโค้ทสีดำและมีหมวกทรงสูงสีดำ โดยที่ตรงด้านขวาของหมวกทรงสูงนั้นมีท่อโลหะโผล่ออกมาอีกด้วย พร้อมกับติดฟันเฟือง2อันที่ด้านหน้าของหมวกอีกด้วย และเขาเองเนี่ยอยากให้แอปสุดเฟี้ยวอย่าง LagoFast แอปแปลภาษาในเกมที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเล่นในเรื่องอัน skill สะดวกสบายมากขึ้น ในตัวของแอปเดียวเลยนะฮะ ไม่ต้องไปเข้า Google Translate ไปแปลเองอีกต่อไป ทีนี้เวลาของคุณที่คุณมีเนี่ยก็จะใช้ได้มีประโยชน์มากขึ้น จน Time Ripper เองเนี่ยไม่สามารถขโมยเวลาของคุณได้ ไปโหลดได้ในหน้าเว็บของเขานะฮะ อย่าไปโหลดใน Google Play นะ ไม่งั้นจะใช้ฟังก์ชันแปลภาษาแบบเต็มที่ไม่ได้นะจ๊ะ และนี่ก็คือโค้ดของหมอรำนะฮะ ไปใช้โค้ดนี้ในช่องค้นหานะฮะ และจากนั้นก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายนะฮะ LagoFast แอปแปลภาษาสำหรับเกมเมอร์ชอบรำ Time Ripper โผล่มาครั้งแรกในเนื้อเรื่องของ Intervallo 6-1 Time Killing Time ซึ่งเขาเป็น Distortion ที่ออกอาละวาดในเขตของ T-Corp โดยตัวของเหยื่อที่ถูกเขาฆ่าเวลาจะมีสภาพเป็นร่างโปร่งใส และดูเหมือนโดนแช่แข็งไปยังไงอย่างนั้น นอกจากนี้เนี่ยเวลาที่เขาได้ฆ่าไปนั้นมันยังหายไปจากการตรวจระบบของทาง T-Corp ไปเลย ราวกับว่ามันหายไปจากระบบเฉยๆเลย เหมือนมันเนี่ยไม่เคยมีอยู่ทำให้ทาง T-Corp ต้องจ้างกลุ่ม และก็หลายกลุ่มมาจัดการ และสืบคดีนี้อย่างจริงจัง แต่หลายครั้งก็ไม่มีใครสามารถจัดการกับคดีเวลาฆ่าเวลาที่ Time Ripper เป็นคนก่อได้จนกระทั่งกลุ่มของ Limbus Company ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสืบสวนคดีนี้ และตามล่า Time Ripper ให้กับทาง T-Corp เพื่อเป็นการปลดหนี้เวลาให้กับทาง Limbus Company นั่นเองทำให้กลุ่มของ Limbus Company ได้แก้ไขและหาหลักฐานและวิธีการต่างๆ จนสามารถตามหา Time Ripper จนเจอตัวเขาได้จริงๆนะฮะทำให้ทั้งสองฝ่ายได้ปะทะกัน โดยการที่ดันเต้เนี่ยได้ให้ฮงลู่ไปเจอกับ Time Ripper และทดสอบว่า Time Ripper จะฆ่าเวลาของคนบาปได้หรือเปล่า ซึ่งผลก็คือเขาไม่สามารถทำได้ เพราะเวลาของคนบาปทุกๆคนผูกเชื่อมโยงกับตัวของดันเต้ทำให้ trick หรือว่าความสามารถของ Time Ripper เนี่ยใช้การไม่ได้กับตัวตนของคนบาปนะฮะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเวลาที่เขามีและสะสมเอาไว้เนี่ยมันก็มีมากมาย จนทำให้การต่อสู้ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากอยู่ดี
시간을 배울 수 없다고! 이 멍청한 건 완전 속았다고! 어차피 죽어갈 시간.
ในการต่อสู้ครั้งแรกเราจะได้เห็นว่า Time Ripper เนี่ยไม่ได้มีตัวคนเดียว แต่มันเหมือนกับว่าเขานั้นมีหลายตัวตนในตัวคนเดียว ซึ่ง Time Ripper และเหล่าตัวตนต่างๆเองก็กำลังสับสนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนบาปเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำให้ตัวตนหลายๆคนในตัวของเขานั้นเถียงกันอย่างหนักเลยนะฮะ Time Ripper จะต่อสู้โดยการใช้เวลาที่ตัวเองมีมากมายมาเพิ่มความเร็วของตัวเอง หรือการรักษาก็ยังทำได้ และอาวุธหลักของเขาอย่างมีดที่มือของเขาเองเนี่ยก็สามารถใช้โจมตีได้อย่างรุนแรงเช่นกัน ในตอนสุดท้ายของการต่อสู้ของเขาครั้งแรกเนี่ยเขาจะหนีไปในฟาทอม และนั่นเนี่ยทำให้พวกคนบาปเนี่ยต้องตามเข้าไป และจัดการกับเขาให้จบเรื่องนะฮะ
이건 죽어갈 시간을 구원하는 일이다. 시간이 넘치잖아. 힘내라! 500시간, 아니 2000시간을 잘라내야겠어. 나 똑바로 해!
และในการต่อสู้นี้มันทำให้เขาเนี่ยต้องเปิดเผยร่างที่แท้จริงของเขาอีกด้วย
젠장, 최대한 빨리 끝내자. 우리가 이렇게 많은 시간을 분담하게 하다니! 서로 이득이 많을 거다. 진정해. 어차피 죽어갈 시간.
เขามีตัวตนมากมายจากหลายๆ คนที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับเขา อุดมการณ์นั่นก็คือการนำเอาเวลาที่กำลังจะตายมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดร่วมกัน โดยพวกเขาจะเอาเวลาที่ขโมยมาได้ จากพวกที่ใช้เวลาอย่างฟุ่มเฟือยมา แล้วมาแบ่งปัน ปันส่วนเวลาที่เอามาได้ แบ่งกันให้เสมอภาพกัน การต่อสู้ได้ดำเนินการไปเรื่อยและคอยกินเวลานานขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเหล่าตัวตนต่างๆ เริ่มจะรู้สึกว่าการต่อสู้นี้มันยืดเยื้อจนเสียเวลามากเกินไปแล้วทำให้เกิดการเถียงกันอีกครั้ง แต่ตัวตนหลักของ Time Ripper ก็ได้บอกว่าจะจบเรื่องนี้โดยการใช้ท่าไม้ตายของพวกเขา ซึ่งมันคือท่าที่ใช้เวลาจำนวนมากเพื่อที่จะกำจัดคนบาปให้สิ้นไปซะ เขาเนี่ยใช้มันกับคนบาปนะฮะ และท่านั้นเนี่ยก็โดนเข้าเต็มๆ แต่ว่ามันกลับไม่มีผลอะไรกับคนบาปของเราเลย
쓸 수밖에 없다. 확실하게 나눠. 모두가 같은 시간에 내는 거야. 깊이 배려내주지.
ทำให้จากที่พวกตัวตนต่างๆของเขาที่จะไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้ความเชื่อมั่นและความศรัทธาในตัวของตัวตนหลักของ Time Ripper กลับขาดสะบั้นทำให้ตัวตนทั้งหลายเนี่ยโกรธมากๆ จนทำให้เกิดความวุ่นวายในเรื่องที่ว่า เวลาใครเสียเยอะกว่า และใครเสียน้อยกว่า บางคนเนี่ยอยากได้เวลาที่เสียไปคืน และบางคนไม่อยากจะแบ่งเวลาให้ใช้อีกแล้วทำให้ Time Ripper ตัวตนหลักของตัวของ Time Ripper เองเนี่ยต้องห้ามทุกคนให้หยุดทะเลาะกัน และต่อสู้กับคนบาปต่อนะฮะ
조용히 해. 조용히 해. 우리끼리 싸우다니. 이건 시간 낭비야.
แต่ด้วยความที่ว่าท่าไม้ตายเมื่อกี้ใช้พลังและเวลาไปจำนวนมากทำให้ Time Ripper ได้พ่ายแพ้ในที่สุด และถูกจับกุมได้หลังจากนั้น ความสามารถของ Time Ripper อย่างการฆ่าเวลานั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่การฆ่าเวลาอย่างที่ชื่อของมันบอกหรอกฮะ แต่มันคือการที่เขานั้นสามารถดึงเอาเวลาของคนอื่นๆได้ ผ่านการเจาะหรือการฟันเข้าที่เหยื่อ โดยการใช้ใบมีดที่เขามี โดยเวลาที่ขโมยมาด้วยวิธีนี้ของเขาเนี่ยจะเยอะจะมากหรือว่าจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าความลึกของการฟันเข้าที่เหยื่อมันมากแค่ไหน ซึ่งไอตัวใบมีดนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องฟันให้โดนร่างกายของเหยื่อ เพื่อสร้างความเสียหายกับร่างกาย เพียงแค่ฟันให้โดนเวลาที่อยากจะได้เท่านั้นก็พอ ส่วนในมุมมองของเหยื่อที่ถูกขโมยเวลาไปหรือถูกฆ่าเวลาเหยื่อจะเหมือนถูกวาร์ปหรือว่าพาไปในอนาคตพริบตา อย่างเช่น สมมติว่าคุณมีเวลา 24 ชั่วโมงต่อวัน เขาคนนั้นเนี่ยจะเหมือนถูกดึงไปใน 8 วันข้างหน้าทันที แต่ในมุมมองคนทั่วไปที่มองดูเหยื่อที่ถูกขโมยเวลาจาก Time Ripper เขาจะดูเหมือนกับหยุดนิ่งไป และมีร่างกายโปร่งแสงที่สามารถทะลุร่างกายได้เลย เพราะความสามารถที่เขาขโมยเวลาจากผู้อื่นได้แบบนี้ทำให้การเลือกเหยื่อของ Time Ripper นั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไปทางเหยื่อที่ใช้เวลาอย่างสูญเปล่า หรือว่ารอคอยอะไรบางอย่าง หรือแม้กระทั่งคนที่เบื่อจนการรับรู้เวลาช้าลง ซึ่งทั้งหมดนั้นคือเกณฑ์หลักๆที่ Time Ripper จะใช้ในการเลือกเหยื่อที่เขาจะลงมือ เพราะคนพวกนี้สามารถขโมยเอาเวลาได้ง่ายกว่า และในบรรดาเหยื่อพวกนี้เองเนี่ยก็พยายามที่จะฆ่าเวลาที่กำลังจะตายไปอย่างไร้ความหมาย เพราะว่าคนพวกนี้นั้นไม่ได้ใช้เวลาไปทำอะไรเลย เพียงแค่ปล่อยให้มันไหลผ่านไปเฉยๆเท่านั้น ซึ่งเขาเนี่ยยังมีวิธีการเพิ่มตัวกระตุ้นทำให้เหยื่อที่เขาเล็งเนี่ยเข้าสู่แผนของเขามากมาย โดยวิธีที่เขาใช้เพื่อเพิ่มเหยื่อก็คือการปรับเวลาที่หอนาฬิกาของทาง T-Corp ที่ตั้งอยู่ในเขตต่างๆของ T-Corp และปรับเวลาให้มันช้าลงครึ่งหนึ่ง ทำให้คนที่รออะไรบางอย่างที่มันนานอยู่แล้ว หรือว่าทำอะไรที่น่าเบื่ออยู่แล้ว จะรู้สึกว่าเวลามันเนี่ยนานขึ้น และนั่นเนี่ยจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยรู้สึกเบื่อ อันนี้เนี่ยหลายๆ คนก็น่าจะเคยเป็นกันนะฮะ อย่างเช่นตอนที่เราเนี่ยกำลังรอให้เกม reboot มาอัปเดตนะฮะ เวลาเพียงแค่ 10 นาทีเซิร์ฟก็เปิดแล้วเนี่ย แต่พอเราเนี่ยตั้งใจรอมันให้เปิดเร็วๆเท่าไหร่เนี่ย เวลากลับไหลผ่านช้าเหลือเกินนะฮะ Time Ripper เนี่ยเขาก็จะอาศัยจังหวะที่คนรู้สึกแบบนี้เนี่ยฉวยโอกาสเข้ามาขโมยเวลานั่นเองฮะ ตัวของ Time Ripper เนี่ยคือตัวแทนของแนวคิด Egalitarian หรือว่าแนวคิดเชื่อในความเสมอภาคนะฮะ เพราะว่าเขานั้นเชื่อว่าทุกคนเนี่ยควรมีเวลาเท่าๆกัน แม้ว่าจะอยู่ในขอบเขตของวิงที่เวลานั้นคือสิ่งที่สำคัญแค่ไหน ก็จะต้องมีมันเท่าๆกัน ซึ่งเขาเนี่ยทำมาได้เกือบจะสำเร็จ และเกือบจะไปได้สวยเลยทีเดียว แต่ว่าในตอนจบเนี่ยอุดมการณ์ของเขาก็พังทลายลงเพราะการต่อสู้กับพวกคนบาป เพียงเพราะว่าเวลาที่ใช้ไปเริ่มกระทบกับเวลาของตัวตนต่างๆ จนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวตนต่างๆ ก็ต่อสู้กันเอง เพื่อแย่งเอาเวลาที่ตัวเองเสียไปคืนมา จนทำให้การแบ่งปันอย่างเท่าเทียม หรือว่า Egalitarian ก็ล่มสลายลง ตอนนี้ชะตากรรมของ Time Ripper ถูกทาง LCA จัดระดับเป็นภัยคุกคามอยู่ที่ระดับ HE-04 และเขาเนี่ยก็ถูกจับตัวไว้โดยทาง T-Corp เอง เพราะทาง T-Corp ไม่อยากให้ทาง Limbus Company จับตัวเอาไว้ ทำให้ Time Ripper ในตอนนี้มีชะตากรรมยังไง เรายังไม่อาจทราบได้ รู้แค่ว่าเขาเนี่ยถูกทาง T-Corp จับเอาไว้นั่นเอง และต่อไปก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆที่หมอรำจะพามาฝากวันนี้นะฮะ พื้นหลังหรือว่า background ตอนที่เราสู้กับ Time Ripper เนี่ยในตอนที่อยู่ใน Fathom พื้นหลังจะสะท้อนถึงเหยื่อคนต่างๆที่ Time Ripper เคยไปฆ่าเวลา อย่างเช่น รูปภาพของ Bumble ที่เป็นเจ้าของโรงงาน และก็ลูกอมที่เป็นเด็กสาวที่ใช้เวลาอย่างสูญเปล่ากับการกินขนม กระดาษกระจายกระจายนี้เนี่ยคือเหยื่อที่ใช้เวลาในการอ่านหนังสือการ์ตูน และภาพของรถและเงามนุษย์ที่ลอยตัวอยู่เนี่ย อันนี้ชัดเจนว่าไม่ใช่เหยื่อของ Time Ripper แต่เป็นน้องชายของเขาที่ตายไปจากการถูกรถชนนั่นเอง ชื่อและคอนเซ็ปต์หลักๆที่ Time Ripper ใช้เป็น reference หลักๆเนี่ยมาจาก Jack the Ripper ฆาตกรต่อเนื่องที่โด่งดังในลอนดอน โดยเขาเนี่ยคือฆาตกรที่ยังไม่รู้ตัวตนจริงๆ ว่าเป็นใครกันแน่ และทำไปทำไม ซึ่งเหยื่อที่ยืนยันว่าเป็นฝีมือของเขานั้นมีอยู่ 5 คน ซึ่งนั่นเนี่ยเท่ากับจำนวนเหยื่อที่ Time Ripper ในเกม Limbus Company ได้ฆ่าเวลาไปเช่นกัน ซึ่งก็มี Bumble เด็กกินลูกอม คนอ่านการ์ตูน พนักงานเก็บภาษีของ T-Corp และกัปตันของ Yurodivy เขต T-Corp ซึ่งรวมกันก็ 5 คนพอดี เท่ากับจำนวนเหยื่อจริงๆ ของ Jack the Ripper ที่มีการยืนยันได้เลยฮะ และนั่นก็หมดแล้วกับคลิปข้อมูล Project Moon Database ของ Time Ripper นะฮะ เป็นยังไงกันบ้าง ได้อะไรจากคลิปนี้กันไปบ้างหรือเปล่า อันนี้เนี่ยหมอรำอยากจะทำโดยเฉพาะ ก็เพราะว่าแม่งบทพูดมันโคตรจะเบียวดีฮะ ตอนต่อสู้ด้วยเนี่ยมันเท่มากๆ และอยากลองไปอ่านและเรียนรู้เกี่ยวกับมันเพิ่มเติม ซึ่งก็เป็นอะไรที่สนุกดีที่ได้อ่านข้อมูลของพี่ Time Ripper นะฮะ และทีนี้มาดูกันว่าคลิปต่อไปของ Project Moon Database จะเป็นคลิปอะไร ไว้ติดตามกันคลิปหน้า คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ไว้เจอคลิปหน้า สวัสดีฮะ